สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะมารีวิวการ์ดนะฮะใบนี้ฮะ เป็นรุ่น select ครับ นักเตะของไบรตัน Moises Caicedo ครับผมนี่ Moises Caicedo นี่นะครับเป็นรุ่น select นะ แล้วก็มันเป็นลายทหารนะนี่ครับ นี่ใบนี้นะฮะเป็นใบรันนะฮะทับ 199 ด้านหลังนี่เลย 37/199 นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะField Level นะฮะชื่อของ การ์ดด้านหลังนี่นะครับเนาะ เนี่ยผมรีวิวมาหลายใบผมก็เลยลืมสังเกตเนาะมันจะมีชื่อบอกตรงนี้นะครับField Level นะฮะเป็นอีกหนึ่งใบนะครับ ที่สวยงามเนาะแล้วประเด็นมันเป็นลายเนาะมันเป็นลายถ้า อย่างถ้าเราเรียกก็เป็นลายแบบลายทหารนะฮะนี่เนาะนี่ผมให้ดูการ์ดนะครับ รูปร่างของการ์ดนะครับนี่นะ สวยงามนะฮะใบนี้สะท้อนแสงสวยงามมากครับ เนี่ยนี่คือด้านหลัง มุมค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะใบนี้นะ เป็นอีกหนึ่งใบนะที่ถือว่า ชื่นชอบเลยนะครับใบนี้นะ Moises Caicedo ครับผม ก็ ตอนที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยไม่รู้สถานการณ์ของนักเตะจะเป็นเช่นไรนะฮะ จะอยู่กับทีมต่อหรือย้ายทีมไม่รู้นะครับเราต้องรอติดตามนะครับยังไงก็ ฝากการ์ดนะครับ Moises Caicedo ใบนี้ด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ของสะสมนะการนักฟุตบอลนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับเพราะผมจะรีวิว นะครับการ์ดนะครับ แต่ละใบนะครับที่ได้มานะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นนักเตะคนไหนนะครับฝากกดติดตามด้วยครับเมื่อคลิปนี้สวัสดีครับ